สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ผมอยู่กับคนดัง นี่อัปเกรดไททันซีนีมา เอ้าพี่อยู่ไหนอะ พี่เขาอยู่ไหนแล้ว พี่อยู่ไหน พี่ ก็เนี่ยผมมีคอกแมน ไหนพี่นะ ตามหาพี่กันดีกว่า เฮ้ยพี่เขาอยู่ไหนแล้ว พี่อยู่ไหน นี่ อัปเกรดไททันซีนีมาคนนี้ นาวาเอา โอเค พี่เขาอยู่ไหนนะ พี่ มานี่ นี่ครับอัปเกรดไททันซีนีมา อัปเกรดซีนีมาไททันนี่ เย้ โอ้โห น่าจะตึงเหรอ โอเคครับก็ประมาณนี้บ๊ายบาย ไป กด นี่ stop record